อ่ะต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยเนาะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบ Drive into a big hole นั่นเองครับทุกคนก็คือ เราเนี่ยจะทำการขับรถลงไปในหลุมลึกลับอันนี้นะครับนะ โอเคเนาะทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปเจอแบบนี้มาเนาะก็คือแบบว่าเลื่อนไปแล้วก็ไปเจอแบบนี้พอดีเราก็เลยคิดว่าเราต้องมาลองเล่นสักหน่อยละกันเนาะโอเคมาครับ The Hole เราจะขับรถไปเนาะ ไม่รู้จะทำนี่เรามี790เหรียญนะครับเราไม่สามารถจะขับรถไปได้เนาะก็ เดินตัวเปล่าไปก่อนละกันเนาะ รู้สึกว่าเราจะไปได้ลึกแค่ไหน ได้มาอีก700นะครับ ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่า ก็ยังพอไปต่อได้โอ้ย ดูสิจะไปถึงขนาดไหนเชียว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแบบนี้เนี่ยแหลกนิดนึงของทุกคนเพราะว่าแบบยังไงอะคือมันแหลกอะเอาตรงเลยต่อให้คุณผู้ชมเนี่ย เข้ามาเล่นคุณผู้ชมก็ต้องแหลกอยู่ดี ทุกคนแหลกหมดเลยแหละ ทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนรถได้หรือเปล่า เฮ้ย ยังรอดอยู่นะครับเรายังรอดอยู่เนาะ ยังรอดอยู่แหละ รู้สึกว่าเราจะต้องเก็บเงินเป็นเรื่องของทุกคนเพื่อทำการซื้อรถใหม่อะไรนี้หรือเปล่าใช่นะครับทุกคน ทีนี้เราก็สามารถที่จะ invite friend ได้ด้วยเนาะแล้วก็ triple profit 200 Robux นะครับคือแบบว่าไงอะ ให้ทิปคนอื่นหรือเปล่าประมาณเนี้ย แล้วก็ buy gold ก็คือแบบว่า เสีย Robux ใช่ ต้องจ่าย Robux pay to win โดยตรงเลย โอเค 1,200 นะครับได้ไปเยอะเหมือนกันนะซื้อได้เยอะมากเลย ได้แป๊บเดียวได้มา 5,000 เหรียญแล้วนะครับไวจริงๆแล้วทุกคนโอเค ไวเลยขนาดนี้ ว่าสุดๆแล้วทุกคน นี่นะจะเป็นคน คือรถอะมันจะมีอยู่หลายแบบแน่นอนทุกคนซึ่งเราจะต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้เนี่ย จะเหมือนจะต้องใช้ 6,500 นะครับโอเค งั้นเราไปกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ไปแบบปกติคนปกติเลยนี่แหละไม่ต้องแบบ ใช้รถหรอกเพราะว่าคิดว่าเกิดใช้รถอาจจะตายก็ได้ โอ้ได้มา700เองอะ รู้สึกว่าการที่เราเนี่ย ลงไปเฉยๆเนาะแบบไม่มีรถอะก็ทำให้เราเนี่ย ไปช้าลงกันมั้ง แล้วก็ได้เงินน้อยลงด้วย โอเคมา เอาตรงนะใช้รถเลยดีกว่า ทีนี้มันก็จะมี auto ไหมเนาะทุกคน auto คือแบบว่าให้รถเนี่ยมันไปเองได้มั้ง แต่ต้องจ่าย Robux ด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่ากดฟรีได้เลยเนาะทุกคนมันแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดแบบนั้นมันก็คงง่ายเกินไป ทีนี้เนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้เลยนะครับทุกคนมันเลี้ยวไม่ถนัดเลยอะทุกคนแล้วเรายอมลงไปก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่า อย่างน้อยลงไปก็จะได้เหรียญได้เงินเพิ่มนะครับ โอ้ไปได้ไกลอยู่นะแต่ก็ตุยเรียบร้อยครับเดี๋ยวได้มา1,200ครับก็ น่าจะสุ่มแรนดอมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ น่าจะสุ่มแรนดอมซะมากกว่า รถมันขับไม่ได้เลยนะครับ รถพังกันรถระเบิดละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงไปตัวเปล่าเลยนะครับคุณผู้ชมลงไปในตัวเปล่า โอเคแล้วเราจะไปซื้อรถคันใหม่ก่อนละกันเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อรถคันใหม่ได้แล้วนะครับโอเคมาซื้อเลยดีกว่าเนาะในราคา 6,500 นะครับซื้อไปเลย โอเคครับมา โอ้ รู้สึกว่าอันนี้จะ200เลยนะครับตอนนั้นเหมือนจะแค่100เดียวเองมั้งมันก็50เองแต่นี่คือ200แล้วนะครับ อาจจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นถ้าเกิดเราลงลึกว่าเท่าไหร่เราก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ เฮ้ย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 ใจเย็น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  แหลกมากๆเลยนะครับทุกคนแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าก็สามารถสนุกไหมก็สนุกในแบบนี้นะทุกคน เล่นเพลินได้เลย โอเคครับ ตอนนี้คือลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้โอ้เจอใช่นูปะโอเคน่าจะนูบแหละไม่ก็ <laughs> ยีราฟหรือเปล่า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้คือลงมาแล้วนะครับเนี่ยลงมาเริ่มลึกแล้วแต่ก็ยังไม่ลึกเท่าไหร่ โอ้รู้สึกว่าได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะได้เงินมาทั้งหมด 3,000 กว่าเลยนะครับ โอเคมาแล้วทุกคน โอเค ทีนี้เราสามารถจะขับรถได้นะครับแต่ว่า มันขับค่อนข้างจะยากพอสมควรแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่ารถคันต่อไปเนี่ยเขา กี่บาทนะครับ รถคันต่อไปนะทุกคน 25,000 ก็ ฟาร์มยาวๆเลยนะครับทุกคนฟาร์มยาวๆเลยต้องเก็บยาวๆเลยนะครับ โอเคมา อันนี้รู้สึกว่าจะได้แค่300เองนะครับ <laughs> โอเคมาทุกคน รอบนี้ใช้รถได้แล้วนะครับ โอ้โห ถ้าสมมติว่าเราโดนอะไรสักอย่างเนี่ย เลือดนะครับมันก็จะลดลงนะทุกคน แต่บางอย่างก็ลดน้อยบางอย่างก็ลดเยอะนะครับเช่นแบบว่า พวกอะไรเนี่ย ยิ่งเอาตัวบ้าหรือตัวอะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจทำให้เราเนี่ยลดไปขึ้นนะครับ ตอนนี้คือเหลือ100แล้วนะครับ104แล้วทุกคน โอ้โหไวมาก รู้สึกเหมือนจะไปไม่ถึงไหนเลยนะครับทุกคน ดูดิเราไปไม่ถึงไหนเลยแล้วก็เลือดก็เริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนจะไปรอดไหมเนี่ย โหเราดูข้างล่างข้างล่างคือแบบอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ข้างล่างคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน ตอนนี้คือแบบ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย แต่ก็จะได้อยู่นะครับคุณผู้ชมนะก็จะได้อยู่แหละถ้าเกิดไม่ติดอะไร โอเคครับคุณผู้ชมนะผมรู้สึกว่าผมน่าจะได้มาเยอะแล้วนะโอเค ทีนี้เนี่ยรถมันก็ ไม่ยอมให้เราขับไปได้ง่ายๆด้วยนะครับคือแบบ แย่นะเอาจริงแย่นะเพราะว่า ตอนนี้ไอ้ตก เราก็ใกล้ครบ25,000เนี่ยทุกคน งั้นเราลงไปอีกรอบนึงดีกว่าเนาะทุกคนไป พยายามอย่าไปโดนพวกนี้ละกันโอ้โหตุยเลย ได้มา700นะครับคุณผู้ชมโอเค ถามว่าได้เยอะไหมก็เยอะแหละ ทำยังไงเราถึงจะทำตามที่เราบอกเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจเลย โอเคครับคุณผู้ชมนะก็จะมี standard มี จำนวนเงินเหรียญนะครับแล้วก็มียีสต์ด้วยทุกคนยีสต์อาจจะต้องเสีย Robux หรือเปล่า โอเคมาทุกคน 21,000 ใกล้แล้วคุณผู้ชมนะใกล้ 25,000 แล้วนะครับ ก็คือเอาง่ายคือเริ่มใกล้ถึงความฝันของเราแล้วนะครับทุกคน แต่ก็นั่นแหละ ขับไปเรื่อยๆก่อนละกันเนาะทุกคน ส่วนตัวแบบนี้ก็สนุกดีครับทุกคน เล่นได้เพลินๆเลยแหละแล้วก็ รถเนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบนะทุกคนรถมีแบบตั้งแต่ราคาถูกไปยันราคาที่แบบแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบหลายแบบนะทุกคนมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยนะครับ ได้มา 2,500 นะครับทุกคนโอเค ตอนนี้มันอยู่ 22,000 แล้วนะครับ โอ้โห นั่นอีก 3,000 นะครับโอเค ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะ ตอนนี้คือได้มา 29,000 แล้วนะครับทุกคนโอเคเนาะ อันนี้ 25,000 โอเคมาจัดไป จัดไปเลยจัดไปเลย กด yes นะครับทุกคนมา รู้สึกว่าจะ350เลยนะครับตรงเนี้ย ก็เยอะก็เยอะแหละมาทุกคน ถ้ารถแพงเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆ ยิ่งแพงยิ่งแบบทำให้เราเนี่ยโอกาสตายน้อยลงนะครับก็คือตายช้าขึ้นนะ มา จะพยายามตกจะพยายามให้โดนอะไรนะทุกคนแต่ก็นั่นแหละก็โดนอยู่ดี ถ้าเกิดเราใช้รถคันแรกนะครับ คือเราจะตายง่ายกว่า คือแบบตายเร็วอะ เพราะว่าเลือดมันน้อยไง อันนี้300เลยนะครับ350ถ้ารถคันแรกน่าจะแค่50เองมั้ง เผลอไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับทุกคน เพราะว่าแค่เราลงไปแป๊บเดียวเนี่ยเราก็อาจจะติดชนหรือชนอะไรแล้วนะครับทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ครับเราจะได้มาอีก 6,000 นะครับตอนนี้คือได้มาแล้ว 11,916 นะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะจ๊ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมว่าทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบนี้กันทุกคน ถามว่าสนุกไหมก็สนุกใช้ได้เลยนะครับทุกคน ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ